ค่ะมาดูกันว่ามันจะแตกมากน้อยแค่ไหนดูจากยอดเงินนะคะที่มันเพิ่ม ของวิเศษนะคะมาแล้วแต่ว่าหน่วยฆ่าตายก็เยอะมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นโอกาสได้ของรางวัลพิเศษนี้ไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ แต่สำหรับ ที่หนูไม้เล่นมานะคะบอกเลยว่า การสาดกระสุน ดีค่ะดีใช้ได้นะคะใช้ได้ เพราะว่าความเสี่ยงที่จะเสียกระสุนฟรีน้อยค่ะ เห็นไหมคะเห็นไหมไปตั้งไกลแล้วเราก็ยังได้เลยอะเพราะว่าเราสาดกระสุนทิ้งเอาไว้แล้วนะคะเผื่อโอกาสฟุกเราได้นะคะเราก็สาดไปเรื่อยๆค่ะสาดไปให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะเวลาที่ปลามันแตกเราจะต้องเร่งยิงเลยนะคะเพราะว่าโอกาสที่มันจะแตกครั้งต่อไปมันจะแตกง่ายค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะหนูไม้ก็ อยากจะบอกว่าการสาดกระสุนนะคะเป็นสิ่งที่ดีค่ะสำหรับคนที่หัดเล่นใหม่ๆนะคะไม้ขอแนะนำนะคะให้น้องๆเพื่อนๆนะคะพี่ๆลองใช้เทคนิคการสาดกระสุนไปเรื่อยๆทั่วๆนะคะแล้วมันก็จะแตกง่ายค่ะถ้าเกิดว่าใครๆชอบไลค์ให้หน่อยนะคะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย